ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม poomgamertv ครับวันนี้เราก็มาอยู่เกม GUNS UP Mobile ครับ เกมมือถือใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้าที่อ่าสดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นด้วยนะครับ แล้วก็ขอโทษ ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปหรือว่าคลิปไหนที่ผมไม่ได้แบบหาข้อมูลหรือเอ่อรายละเอียดนะครับ ที่มากพอเกินที่แบบอาจจะผิดพลาดนะครับ แล้วก็เกม Valor Legend นะครับ ผมอาจจะเอ้ยไม่ใช่ไม่อาจจะดิผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ ผมไม่ได้เล่นแล้วผมก็เออเบื่อละ <laughs> ใช้คำว่าเบื่อนะครับ แล้วก็เออลบทำการลบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ คนที่ติดตามผลงานของ Valor Legend นะครับ เออถ้าเกิดวันไหนผมอยากเล่นเดี๋ยวผมโหลดมาทำคลิปมาให้อีกนะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยว่างอีกแล้วเนาะ <laughs> ก็มีงานทำมีอะไรอย่างงี้ก็ไม่ค่อยว่างครับ ก็โอเคครับขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเดือนนิดๆนะครับ มามาเริ่มเกมกันเลยแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบบทสนทนาในการเล่นนะฮะเนื้อหาเกมนะ GUNS UP Mobile นะครับ นี่คือฐานทัพหลักของคุณ คุณสามารถเริ่มบุกโจมตีหรือป้องกันตัวจากศัตรูที่นี่ โจมตีอีกครั้งกันเถอะ โอเคครับ กดโจมตีตามรูปแบบของบทฝึกสอนเลยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นนะเนาะ เราก็ต้องทำการแล้วก็เคลื่อนพล โอเค ก็อาจจะมีเสียงเล็กน้อยเข้ามารบกวนก็ขอโทษกันด้วยนะครับ ไม่ว่ากันเนาะ อ่าแล้วผมขอเพิ่มเสียงหน่อยนะ ผมเพิ่มเสียงแล้ว แต่ว่าละแต่แต่ว่าเสียงในเกมไอเสียงพูดผมอาจจะเบานะครับ แต่ว่าเสียงเกมอาจจะดังขึ้นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวผมปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ลงไปก่อนนะครับ แล้วก่อนที่ผมจะเข้ามาเล่นนะครับ ผมเอ่อได้ทำการยังไงอะมันมีให้ฝึกฝึกเล่นอยู่นะครับ ฝึกเล่นไปก่อนแล้วนิดนึงนะครับ ผมก็เลยเออพอจะรู้คร่าวๆบ้างแล้วนะครับ โอเค ได้ทองมาด้วยได้แล้วครับหนึ่งดาว เกมนี้เป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์นะครับ ถ้าเกิดเราวางผิดนิดๆหน่อยๆเราก็อาจจะแพ้ได้นะมาไฟเผาไฟ นี่เลย เฮ้ยสั่งการผิดขอโทษไปผิดทางเยื่อเรียบร้อยเป็นไงล่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่มามากองหลังเราเข้ามาครับปั๊บปั๊บปั๊บระดมกองข้างหลังเอื้อ ตี เอาไม่ตีอ่ะ โอ้ยแตก พยาบาล หน่วยพยาบาล เมื่อเราชนะครับเราโจมตีกองหลักใหญ่ได้นะครับ โอเคครับได้สามดาวครับ มา เฮ้ยเราได้เพชรด้วยเราก็กระสุนทองแล้วก็ไออันนี้ไม่รู้อะไร เวลป่ะไม่แน่ใจครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานหลักของเราก่อนนะ เกมนี้จะเป็นเกมเล่นแบบแนวบันเทิงนะอันนี้เขาไม่มีโฆษณาให้ผมนะครับอันนี้ผมอยากเล่นเองนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละแนวของผมในช่องของผมอยากเล่นเกมไหนก็หยิบหยิบมาเล่นนะอยากทำคลิปไหนก็หยิบหยิบมาทำนะ อาจจะแบบไม่อันนี้นะครับ ผมโดนโจรบุกครับ ถ้าผมโดนโจรบุก เออ ถอยได้ปะ ฝั่งถอยไม่ได้ด้วย อ่าประมาณนี้ป่ะ อ่ะ ผมกะเผื่อนะครับเผื่ออุ้ยแรงผมกะเผื่อแบบมันจะรีอ่าเวลาเราปล่อย skill ไปแล้วมันจะรี skill ประมาณวิสองวินะ skill ที่เราเอาลงไปนะครับพวกนิวเคลียร์พวกของอะไรประมาณนี้นะ เป็นผมเรียกว่า skill แล้วกันนะ มา เสียงเกมอาจจะดังกว่าเสียงพูดผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนิวเคลียร์ลงเคียวบุ้ม เป็นกองนี่จัดไป อุลตร้าอะไรนะผมอ่านไม่ทันเขียนขึ้น เดี๋ยวกลับไปดูคลิปแล้วกันนะ ได้ของเยอะได้ของเยอะ โอเค ต่อไปครับ รองเท้ามาทั่วไป ไปครับต่อไปครับ ผมนึกว่าจะกลับมาที่ฐานเลยมันให้เล่นแบบ เอ่อด่านต่อไปไม่ใช่ด่านเดียวนะเราได้เป็นตั้งรับนะ อ่านี่คือศูนย์กลางบัญชาการสิ่งก่อสร้างที่สำคัญที่สุดในฐานทัพของคุณอัปเกรดเพื่อขยาย เพื่อขยับขยายกองทัพกันเถอะขยับขยายเหรอทำไมไม่ใช้คำรวบๆคำเดียวคำว่าขยายเลยอะ เนาะไอ้ผมไม่ใช้ผมไม่ใช้ผมรู้เพชรมันมีค่า ทุกเกมเพชรมันจะมีค่าอยู่เสมอนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับมันรอนาน ผมต้องใช้ครับ หายากเราได้เออทหาร อ่าปฐมพยาบาลไอ้ไม่ใช่ทหารปฐม เอ่อ พยาบาลสนาม อะไรประมาณนั้น อ๋อเดี๋ยวผม ตั้งตรงนี้ หมุนได้ป่ะเฮ้ยหมุนได้ นี่ประมาณนี้โอเค วางไม่ได้ โอเค อันเดียวก็อันเดียว แก้ไข อะไรเนี่ยมอบหมายหน่วยลบ เป็นตัวนี้เหรอ โอเคครับ เสบียง เรามีอะไรบ้าง อ่า ระเบิดควัน เคลื่อนพล เคลื่อนพลศูนย์เหรียญนะครับ น่าจะเป็นต้น ต้นต้นเกมเฉยๆนะ เขาอาจจะแบบเออใช้ฟรีอะไรประมาณนี้ อ๋อ เราเป็น เราเป็นทีมตั้งรับตอนนี้ บูมเขาให้ นิวเคลียร์ ตูมเขาให้ ไปดิ เวฟสองมาแล้วครับ เวฟหนึ่งจบไป เวฟสองตอนมีสามเวฟนะ เวฟสามครับ เวฟสามกำลังมา ระเบิด เฮ้ย ทางนะ เฮ้ย Gatling Gatling เอื้อ โดน Gatling ว่ะ มีโดนนิดเดียว เสียดายมาก ปองปืนเรายิงถึงอยู่ครับ อืม อืม Gatling Gatling เอ้ย Gatling ใจเย็นพวก ขอโทษกับเสียงหมาเห่าแล้วกันนะ ทุบระเบิดควันไปหนึ่งทีครับ ไอ้แก๊สพิษ ไอ้แก๊สพิษดิ ระเบิดควัน พูดผิดครับ ขอโทษกับเสียงหมาเห่าด้วยนะฮะ อย่า อย่านะ อย่า อย่ายิงป้อมปืนใหญ่ของข้า เออ สวยครับ เฮ้ย เกือบแตก นี้เราได้สามดาวครับ สวย ต่อไป ปราบ มา Guns Up Mobile นะครับ ชื่อเกมนะ อยากเล่นก็ไปหาโหลดได้นะครับ ที่ Play Store นะฮะ Play Store สีเขียว สีเหลือง สีเขียว เขียวนี่มันเขียวไปป่ะ เอาเขียวแบบกลมกลืนทหารบ้านเราแล้วกัน สีนี้สีนี้ อันนี้น่าจะกลมกลืนกว่า สีนี้แล้วกัน สีนี้ อ่า ใส่ชื่อ เอาแค่นี้ก็พอ น่าจะได้ปะ โอเคได้ ทีวีจุด คุณสามารถดูข้อมูลบทเรียนก่อนหน้านี้รวมทั้งหมดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมได้ เอ่อ ได้ที่คลังบทเรียนในเมนูหลักดำเนินการนะครับ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น อ่าแล้วอันนี้เป็นนิวเคลียร์นะ นี่เป็นทองเหมืองทองนะ เป็นเหมืองอาวุธ อันนี้เป็น ต้อง อัพอยู่แล้วครับ จังหวะนี้ผมต้องอัพอยู่แล้วครับ ของทหารเรายิ่งเยอะเรายิ่งไป ปลุกระดม ได้มากขึ้นนะครับ อ่า อันนี้อะไร บลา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  แล้วก็คลัง แล้วก็ศูนย์นะบลาบลาบลา โอเค เอ่อ ที่เก็บของ อ๋อ นี่เป็นทหารของเรานะครับ ที่เราสามารถ ดูได้อะไรได้นะ โอเค สร้างเหมืองทองคำนะเว้ย เหมืองทองคำ สร้างเหมืองทองคำ ให้สำนักงานใหญ่ อ้าว ชิบหายแล้ว <laughs> มันได้สร้างเหมืองทองคำก่อนครับทุกคน เอ้ย กดผิด เฮ้ย กด กดผิด อ๋อ นี่เหมืองทองคำ โอเค มันได้สร้างเหมืองทองคำครับ เราก็ไปพิเรนนะครับ ที่ไม่สร้าง โอเค เดี๋ยวเราจะใช้เพชรนะครับ เพชรในการเร่ง เร่งๆไป อ่า เลเวลสองแล้วครับ ทุกคน ปลดล็อกป้องกัน เอ่อ การทำประตู ไอ้เพชรมาเจ็ดสิบ เฮ้ย ได้เยอะนะ แล้วก็ทหารทั่วไปอีกหนึ่ง อ่า สำนักงานทั่วไป อัปเกรดหน่วยจู่โจม อันนี้คือผลผลิต อัปเกรดหน่วยจู่โจม อ๋อ ผมขออัพป้อมปืนนะ ผมขออัพนะ อัพไง อ๋อ แก้ไขแล้วกดอัพ โอเค ขอใช้เลยครับเพชร เพื่ออะไรเหรอ เพื่อความเร่งรีบ เอย เพื่อความเร็วในการสร้างนะครับ อ๋อ เราก็จะได้กระสุนกับอันนี้มา บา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  ในจู่โจม อ่า นี่คือหน่วยจู่โจมของเราปั๊บ อัปเกรด เพื่อ สวย เราก็จะไปต่อครับที่หน่วยเอียง อ่า มอบหมายหน่วยรบเสบียง อ๋อ เราต้องไปเสบียงไปครับ ไปบุก เรามี อันใหม่นะ มาหนึ่ง โอเคครับ เราจะไประดมเสบียงนะครับ ในการปล้นนะครับ ปล้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> อ่า มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ เราจะเดินมาก่อน หน่วยรักษาการนะครับ โอเค เราก็จะกลมกลืนกับธรรมชาตินิดหน่อย ระเบิด อืม นิวเคลียร์ลง ตุ้ม ว้าฆ่าทหารสิบนาย เราได้ทองคำมาเยอะมาก เพื่อ เรามีหน่วยประถมหน่วยปฐมพยาบาลครับ ไม่ใช่หน่วยประชม พูดผิดครับ พูดผิด ขอโทษนะครับ นี่เป็นไง เราก็จะยืนนานขึ้นนะครับ แล้วก็ฮิวได้แบบเรื่อยๆนะ อ่า เรามีเวลา ห้า นาทีในการโจมตีป้อมศัตรูนะครับ ให้ราบคาบเป็นหน้ากองนะ บูมเข้าให้ อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมขอเคลียร์เคลียร์กองหลังก่อน กองหลังมาอีกสามตัวบุ้มหายไปแล้วหนึ่ง เก็บมาแล้วหนึ่ง เดี๋ยวน่าจะระเบิดได้นะครับ บูมโดนไปอีกหนึ่งที หน่วยปฐมพยาบาลเรามีสองคนแล้วนะครับเราจะ เอามาละกัน มา เรามีสามคนแล้วครับหน่วยปฐมพยาบาลนะก็จะเป็นอะไรที่แบบเราก็จะยืนได้นานขึ้นเยอะมากเลยนะครับ โอเคเฮ้ยเราได้สามดาวนะ สามดาวครับสามดาวเราได้ของมาเยอะมากนะในการปล้นเสบียงนะ อ่า ใหม่เอ้ยเราอะไรเนี่ยเราได้อะไรใหม่ด้วย โอ้ขอโทษเสียง หนักมาผมด้วย แล้วกันนะ อ่ะ สนุกอยู่นะครับสนุกสนุกสนุกอยู่สนุกมาก ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผมค่อนข้างเอ่อแรกๆอาจจะแบบสนุกหน่อยนะแต่เล่นไปเรื่อยๆมันอาจจะแบบหงุดหงิดนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายแต่คลิปนี้มันจะยาวครับแต่มันจะใช้เวลาในการตัดนานนะครับก็โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ